Radio contact with the outside.
เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S วัน กันอีกเช่นเคยนะ และเราก็ในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นั่นเองครับผม โดยในเช้าวันนี้ก็มีทางหน้าของร้านค้ามาให้แลกแล้ว นั่นก็คือร้านค้าหินเก้าสีเนาะที่เรารอกัน ในที่สุดมันก็มาแล้วครับ และบอกได้เลยว่าของดีแบบเพียบๆมีอะไรที่ผมอยากจะมาแนะนำบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนอื่นนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกกว่าการเติมเองขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกกว่าการเติมเองแล้วร้านยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยนะ หากใครสนใจก็สามารถ search เข้าไปใน Facebook ได้ว่า P O W E R P A Y หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ เติมถูกเติมไวต้องที่ร้านเติมเกม PowerPay แล้วก็อีกอย่างนะสำหรับใครที่ไปใช้บริการที่ร้านเติมเกม PowerPay แล้วในหน้าชำระสินค้าเนี่ยอย่าลืมคลิกเลือกเป็นช่อง BLACKLiST S วัน กันด้วยนะครับเพื่อจะเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งเอาล่ะเรามาดูทางด้านของกิจกรรมหินเก้าสีกันเลยดีกว่าครับโดยตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นทางด้านของร้านค้าแลกแบบถาวรเลยซึ่งวิธีการเก็บหินนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องเซิร์ฟเวอร์ก่อนซึ่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะต้องเปิดมาอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วนะครับผมโดยร้านค้าตัวนี้จะเข้ามาถามว่าไปเก็บมาจากไหนก็ไปเก็บมาจากแพ็คเติมต่างๆเนาะบางแพ็คเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็จะมีหินเก้าสีติดมาด้วยซึ่งตรงนั้นแหละก็จะทำให้เราสะสมหินเก้าสีแล้วก็ทางด้านของกิจกรรมกายแท้นะอันนี้พี่อ้นบอกมาเนาะส่วนใหญ่มันก็จะมีมาเรื่อยๆนั่นแหละพอเราได้มาเราก็สะสมสะสมเสร็จแล้วก็ทำการซื้อโดยณปัจจุบันล่าสุดเลยก็คือทางด้านของกิจกรรมถังซานเทพสมุทรใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูก่อนมันก็จะมีหินเก้าสีนะครับผมให้เก็บเนี่ยแบบนี้นะครับผมมันก็อยู่ในกิจกรรมบ้างละอยู่นู่นอยู่นี่อยู่นั่นเนาะก็จะทำให้เราเนี่ยสะสมแล้วก็เอามาแลกของได้โดยราคานี้บอกเลยว่าเป็นร้านค้าที่เทพที่สุดนะครับผมเป็นร้านค้าถาวรที่เทพที่สุดเลยอ่ะเรามาดูกันนะครับผมโดยกิจกรรมเนี่ยไม่ได้อยู่หกสิบเอ็ดวันนะครับเพียงแค่ว่าพอผ่านไปแล้วหกสิบเอ็ดวันสิบเจ็ดชั่วโมงตรงนี้จะมีการรีเซ็ตร้านค้าครับแล้วก็ไอเทมบางอย่างเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนใหม่เนาะอย่างเช่นในณปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของถังเย่หัวใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารอบหน้ามันจะเป็นอะไรบางทีอาจจะเป็นมาน้ำเนาะอะไรอย่างนี้ซึ่งแล้วก็กระดูกประจำตัวตอนนี้มันเป็นทางด้านของนิ่งลงหลงใช่ไหมอ่านิ่งลงหลง เอส อาร์ ตัวนี้ดีมากเลยนะสำหรับใครที่เป็นสาย พี วี พี ครับต้องห้ามพลาดและทีนี้ถ้าเกิดว่ามันดีตัวนี้มันจะรีไปไหนนะครับผมแน่นอนเลยว่ามันจะรีออกเป็นทางด้านของกระดูกชิ้นอื่นณตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับหลังจากที่ผ่านไปแล้วหกสิบเอ็ดวันเนี่ยมันจะรีเป็นทางด้านของกระดูกประจำตัวของใครเนาะอันนี้เราก็ตัดสินใจได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าถูกใจก็แลกไปเลยครับโดยส่วนตัวที่ผมเห็นแล้วผมแบบว่าโคตรที่จะดีใจเลยน่าจะเป็นทางด้านของกระดูกตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนเอาเป็นทางด้านของ เอส อาร์ เหรอแม่งขึ้นเป็นสีแดงอ๋อนะครับผมมันแยกเป็น เอส พี อยู่แหมเราก็ดูผิดอ่าไม่ใช่นะครับผมน่าจะเป็นตัวนี้นี่ตัวนี้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นทางด้านของสายควบคุมครับขณะใช้ skill วิญญาณเมตา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้เป้าหมายเนี่ยมึนงงหนึ่งคืนโอ้โหอันนี้เนี่ยของดีครับผม ของสายควบคุมเลยนะอันนี้ผมกะว่าจะแลกอยู่แล้วอันนี้รอแลกตอนหลังนะครับผมมีอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน แล้วกระดูกประจำตัวหลงๆสำหรับผมเนี่ยค่อนข้างที่น่าจะสนใจมากเลยนะแล้วก็ส่วนกระดูก เอส พี เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากแลกก็แลกได้เลยนะเพราะว่ากระดูก เอส พี เนี่ยมันคุ้มอยู่แล้วครับโดยปัจจุบันกระดูก เอส พี ถ้าเกิดว่าเรามีการย่อยกระดูกสี่ดาวขึ้นไปใช่ไหมเราก็จะได้ไอเทมการันตีมาด้วยซึ่งในส่วนตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากให้คุ้มเนี่ยเวลาแลกไปแล้วนะครับผมก็เอาไปตีให้มันขึ้นเป็นห้าดาวก่อนเนาะเพราะว่ามันจะมีทางด้านของการันตีอยู่ง่ายๆเลยก็คือตีกระดูกนะครับผมให้ขึ้นสี่ดาวแล้วก็ย่อยทิ้งนะครับผมตัวไหนเราไม่ได้ใช้อ่ะแล้วก็สะสมแล้วก็มาตีได้โหร้านค้าโคตรแจ่มอ่ะ <laughs> อันนี้เราก็ต้องรอดูนะบอกเลยว่าเป็นทางด้านของร้านค้าที่มันอยู่ถาวรครับถ้าเกิดว่าใครอยากแลกก็สามารถแลกได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรอเซตหลังดูว่ามันจะมีอะไรนะครับผมเราก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะอันนี้ขอบอกไว้ก่อนว่าเฮ้ยในอนาคตเนี่ยมันจะมีทางด้านของกระดูกประจำตัวอ่าแขนซ้ายของมาน้ำด้วยอ่ะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นระยะเวลาเอ่ออีกหกสิบเอ็ดวันใช่ไหมกิจกรรมถึงจะเปิดผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราแลกกระดูกมาน้ำมันจะคุ้มหรือเปล่ามันจะแบบว่าใกล้เซียนต้าหลิวเกินไปหรือเปล่าทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเฮ้ยทางด้านของมาน้ำเนี่ยถูกเอาออกแล้วก็เอาเซียนต้าหลิวเข้ามาใช่ไหมอ่ะเราก็ต้องรอคิดดูอีกทีว่าเราคุ้มหรือเปล่าที่จะแลกกระดูกประจำตัวของมาน้ำณตรงนั้นนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรมากอยากจะบอกว่าเอ้ยมันเป็นกิจกรรมทางด้านของถาวรแล้วก็คิดให้ดีก่อนแลกด้วยนะครับผมแล้วก็อัปเดตเสริมอีกอย่างหนึ่งทางด้านของเซิร์ฟจีนละกันช่วงนี้กระแสบอกว่าเฮ้ยนะผมไปเชื่อคนคนหนึ่งว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยจะไม่มีการอัปเดตแล้วนะล่าสุดนะครับผมพี่อ้นเนี่ยก็ได้ข้อมูลมาจาก leak นะครับโดยข้อมูลเนี่ยระบุไว้ว่าปรมาจารย์วิญญาณจารย์คนใหม่นะครับผมตัวต่อไปของเซิร์ฟจีนเนี่ยจะเป็นทางด้านของตัวละคร เอส เอส อาร์ ซึ่งชื่อเนี่ยผมอ่านแล้วไม่เข้าใจนะครับผมว่ามันเป็นชื่อของอะไรหรือว่าเขามันเป็นคำใบ้หรือเปล่าเพราะว่ามันก็ไม่น่าจะใช่เป็นชื่อตัวละครนะเออน่าจะเป็นคำใบ้โดยการต่อสู้ของเขาเองเนี่ยจะมีการคล้ายกับทัวไปหยุนอีกด้วยนะครับผมจะกำหนดปล่อยเนี่ยในเดือนตุลาคมอันนี้เราก็ต้องมาลุ้นดูว่าเฮ้ยมันจะเป็นตัวอะไรถ้าเกิดว่าไอ้นี่เนี่ยมันไม่ใช่ชื่อตัวละครใช่ปะมันเป็นคำใบ้ผมมองว่าสร้างจิตวิญญาณอาจจะเป็นทางด้านของตัวละครพระเอกภาคสองก็ได้ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้นะครับผมว่าเฮ้ยดูชื่อไปแล้วอ๋อมันตัวละครตัวนี้นี่พี่อ่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับอ่าน่าจะเป็นทางด้านของคำใบ้แต่ว่าเราจะได้รู้จริงๆนะครับผมในเดือนตุลาคมแล้วก็ skill การต่อสู้เนี่ยจะคล้ายคลึงกับถั่วใบหยุนอีกด้วยอ่าอันนี้เราก็ต้องมาติดตามรับชมอ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องมารอลุ้นดูกันอีกทีเนาะน่าจะเป็นสาย support สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อน Goodbye ทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกไปพี่น้อง You still you're on my way fuck you bitch มาทีฟอ กูไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลงเพราะ